ปรุงอาหารให้อร่อยง่ายด้วยเครื่องเทศ 2 ตัวนี้ค่ะ วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเครื่องเทศฝั่งตะวันตกนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลายชนิดมาก แต่นุชใช้ 2 ชนิดนี้บ่อยที่สุดค่ะ มีอะไรบ้างก็คือออริกาโนแล้วก็ใบไทม์ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันราคาแพงนะคะ จริงๆแล้วไม่แพงเลย เพราะว่าประเทศไทยของเราสามารถปลูกเองได้แล้วที่ภาคเหนือเนาะ ทั้งใบสดแล้วก็แบบผงแห้งนะคะ ดังนั้นราคาไม่แพงมีทุกห้างค่ะ มาดูกันค่ะ ถ้าเป็นออริกาโน่นะคะ ใบจะกลมๆแบบนี้ค่ะ กลิ่นก็จะหอมเฉพาะตัวนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นใบไทม์ค่ะ ใบไทม์ก็จะเป็นใบแหลมๆ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ กลิ่นหอมหอมต่างกันนะคะ 2 ตัวนี้แต่ต่างกันยังไงมันต้องดมเองค่ะ อธิบายยากมาก ออริกาโน่เพื่อนๆน่าจะรู้จักเพราะใส่ในพิซซ่านั่นเองนะคะ ส่วนตัวนุชเนี่ยเอามาใส่ในน้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดที่ใส่ก็คือเป็นน้ำสลัด balsamic นักเรียนเวิร์กช็อปคลาสน้ำสลัดจะรู้ดีนะคะ เพราะว่าใส่ไปแล้วคือมัน complete มากเลย ส่วนใบไทม์นี้นะคะ ก็ใส่ในซุปค่ะ เป็นซุปครีมเนาะ ซุปที่ใส่ก็คือซุปเห็ดแล้วก็ซุปฟักทองค่ะ ใส่แล้วคือมัน complete เช่นกัน คือมันจบอะคือมันหอมมากๆนะคะ ใครที่ใช้เครื่องเทศ 2 ตัวนี้อยู่นะคะ ใช้ในเมนูไหนบ้างคะ บอกกันได้ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ลองใช้นุชอยากจะให้ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ